ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ก็จะทำอันนี้เลยค่ะ ทำข้าวต้มค่ะวันนี้ ค่ะเติมน้ำลงไปเนาะ เราจะทำข้าวแบบเหมือนเละๆหน่อย ค่ะ อันนี้ข้าวต้มของเราเราก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ เราชอบแบบเละๆเนาะ โอเค เราก็จะปรุงรสค่ะ ใส่ ผงปรุงรสค่ะ อันนี้เป็นเกล็ดน้ำตาล ค่ะ ประมาณนี้ชิมรสตามใจชอบเนาะ ค่ะ ปลาเก๋าค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เป็นสไลด์ ค่ะ ปลาเก๋าของเราก็หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ตอนที่เขาซื้อมาเนาะ มันจะเป็นท่อนๆเนาะ เราก็เลยเอามาหั่นเอง มีชิ้นที่เป็นกระดูกด้วย ชอบมากเลยอันนี้ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่เราไปเก็บมาจากดูไบนะคะ เห็ดที่เก็บมาจากซูเปอร์ค่ะ โอเค เราก็จะหั่นเนาะ เป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะเอาไปหมักซอส อยากไปเก็บเห็ดมั่งจัง เห็นพี่ๆน้องๆเนาะ ทางยุโรปเนาะ เขาเก็บเห็ดกันโห สนุกสนานเลยอะ เราก็เก็บค่ะ เก็บจากซูเปอร์ โอเค ค่ะ เราจะหมักซอสกันค่ะ ใส่พริกไทยดำค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้เป็นซีอิ๊วหวานค่ะ ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ เราเอาไปทำประมาณเห็ดที่จะย่างนะคะ เราใส่หม้อ Air Fryer เนาะ โอเค ค่ะ ประมาณนี้เลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะตั้งเวลาเนาะ สักประมาณ ห้านาทีค่ะ ค่ะ อันนี้บักชอย อันนี้เป็นผักกาดขาวค่ะ เราก็จะหั่นเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไป ผัดน้ำมันอะไรแบบนี้ค่ะ ผัดเนย ผัดอะไร เราจะใส่ไปในข้าวต้มของเราค่ะ ค่ะ เนี่ยของเราเราจะหั่นประมาณนี้ค่ะ อันนี้แข็งๆก็ตัดทิ้งได้นะคะ ถ้าใครชอบก็ กินได้ โอเค อันนี้เราจะหั่นเป็นท่อนเนาะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ข้าวต้มของเราเราจะทำแบบที่เราอยากกินเนาะ ไม่ได้มีสูตรตายตัวว่าอะไรยังไง ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ เราจะใส่เนยเนาะ แล้วก็พอเนยพอละลายเนาะ เราจะใส่ปลาเนาะ วางไปเลยแบบนี้เลยค่ะ เราจะใส่เกลือค่ะ ใส่พริกไทยค่ะ ค่ะ เราก็จะรอให้ปลาสุกเนาะ ค่ะ เราก็ใส่ผักลงไปเนาะ ผักที่เราต้องการนะคะ วางแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเวลาน้ำผักเขาออกเขาก็จะแบบสุกไปเองเนาะ ค่ะ เราก็รอปลาอีกด้านหนึ่งสุกกับผักสุกเราก็ทานได้แล้วค่ะ ข้าวต้มก็เรียบร้อยแล้ว ก็ต้มเสร็จรออยู่แล้วค่ะ ไหนๆก็หั่นแล้วเนาะ ใส่ไปให้หมดเลย โอเค ค่ะ พอผักเริ่มสลดเนาะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ พร้อมกับผงปรุงรสค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เราจะผัดให้เข้ากันนิดนึงเนาะ ข้าวต้ม ผัก ปลา อุ้ย ผัก ปลา ผัก ปลา ค่ะ เห็ดของเราก็สุกประมาณนี้เนาะ น่ากินเชียวค่ะ ค่ะ เราก็มาจัดจานข้าวต้มกันเนาะ บิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์ ค่ะ ใส่ผักลงไปค่ะ มากน้อยนี่ก็แล้วแต่ชอบเลยเนาะ ใส่ปลาค่ะ เห็ดค่ะ ค่ะเราก็ปรุงรสคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ ใส่ พริกไปค่ะ พริกน้ำมันอะไร น้ำตาลค่ะ น้ำปลา น้ำส้มสายชูค่ะ ต้นหอมผักชี กระเทียมเจียวค่ะ ค่ะ ประมาณนี้เลย ข้าวต้มของเราค่ะ ค่ะ เราก็จะมีเห็ดทอดด้วยเนาะ นี่ ค่ะ อันนี้เป็นข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มของเรา ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ทานข้าวกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย ข้าวต้ม ชิมข้าวต้มกันค่ะ อร่อย ทานข้าวกันนะคะเพื่อนๆ